ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันต้นของเดือนกันยายน 2534 วันนี้จะคุยอะไรกันดี จะคุยสูงไป ก็เกรงว่าคนใหม่จะไม่รู้เรื่อง คนจะถามคนเก่าก็เกรงว่าคนเก่าจะลืม จะคุยต่ำไปก็เกรงว่าคนเก่าจะรำคาญ ถามเข้าบอกจำไม่ได้ เอาดีกว่าเก็บเล็กเก็บน้อยดีกว่านะ เป็นว่าอันว่าวันนี้เราอธิบายกันถึงการเก็บเล็กเก็บน้อย ว่าอย่างน้อยที่สุดตายชาตินี้แล้วไม่ลงนรก ดีไหมดีนะ ไอ้ชาติหน้าไม่รับรองนะ คำว่าชาตินี้ไม่ลงนรกมันหมายความว่าเราจะไปสวรรค์ได้อย่างต่ำ แล้วก็ต้องไปได้ด้วย วิธีไปไม่ยากเดี๋ยวคงรู้กัน เพราะว่าถ้ามีหลายๆท่านอาจจะคิดว่าทุกคนเกิดมาแล้วมีบาป ขึ้นชื่อว่าคนมีบาป ก็จะต้องลงอบายภูมิอันนี้เป็นของธรรมดา แต่ว่าคนที่มีบาปเยอะๆไม่ลงอบายภูมิก็มี อย่างองคุลิมานเป็นต้น ฆ่าคนพันกว่าคนเสก เมื่อพบองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือพระพุทธเจ้า ฟังเทศจบเดียว มีความเลื่อมใสเข้าบทในพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิบัติจนไปเป็นพระอรหันต์แม้ฆ่าคนทั้งพันคนนะ แต่ว่าเวลานี้เราไม่พบพระพุทธเจ้าองค์จริง จะว่าองค์ปลอมก็ไม่ใช่ เพียงปั้นไม่ได้ปลอม เปรียบนะพระพุทธปฏิมากรเปรียบเทียบพระพุทธเจ้า เราไม่พบพระพุทธเจ้าองค์จริงๆเราทำไง ทำยังไงถึงจะไปสวรรค์ได้ไปพรหมโลกได้ไปนิพพานได้ ก็ต้องปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอนไว้วันสุดท้าย ก่อนที่จะนิพพาน วันนั้นพระอานนท์เสียใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพาน ท่านเองก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ จึงหลีกพระพุทธเจ้าไปก็ร้องไห้ ก็สลักหน้าต่างร้องไห้ เมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเรียกเข้ามาเฝ้าก็เข้ามาเฝ้า ท่านถามว่าอานนท์ร้องไห้ทำไม อานนท์กราบทูลว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพานแล้ว แต่ว่าข้าพระพุทธเจ้ายังเป็นเสขาบุคคลอยู่คำว่าเสขาบุคคลหมายความบุคคลต้องศึกษา ถ้ายังไม่เป็นพระอรหันต์เขาเรียกเสขาบุคคลพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีพระอนาคามี อันนี้เรียกว่าเสขาบุคคล ถ้าอาเสขาบุคคลคนไม่ต้องศึกษาคือพระอรหันต์ นั่นหมายถึงจบแล้ว ในเมื่อข้าพเจ้ายังต้องศึกษาอยู่เวลานี้พระองค์สมเด็จพระบรมครูก็จะนิพพาน ต่อไปก็จะไม่มีใครสอนข้าพเจ้า พระเจ้าตรัสว่าอานันทาดูก่อนอานนท์ ถ้าตถาคตนิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยที่ตถาคตสอนไว้ จะเป็นครูบาอาจารย์สอนเธอ เห็นไหม จำได้ไหมเป็นธรรมวินัย พระธรรมวินัยที่พระเจ้าสอนไว้ทั้งหมด 84,000 หัวข้อ ที่เรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์ เรื่องหนึ่งถือว่าธรรมขันธ์หนึ่ง ตอนหนึ่งถือว่าธรรมขันธ์หนึ่ง ก็เป็นว่าตั้ง 84,000 นี่เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติหมด ที่พระเจ้าทรงเทศไปมากเพราะว่าเพื่อให้เหมาะกับอุปนิสัยของคน อุปนิสัยของคนไม่เสมอกัน บางคนก็มีบุญญาบารมีมามาก บางคนก็มีบุญญาบารมีมาปานกลางบางคนก็มีบุญญาบารมีน้อย ดังนั้นการสอนเหมือนกันไม่ได้คนที่มีบุญมากก็ต้องสอนมากเรื่องไง อ้าวจริงๆนะ คนมีบุญมากต้องพูดมาก คนมีบุญน้อยก็พูดน้อยยังไง ถ้าคนมีความรู้มากก็พูดมาก ใช่ไหม คนมีความรู้น้อยก็พูดน้อย อย่างที่พระเจ้าทรงเทศกับคณาจารย์ต่างๆคณาจารย์ต่างๆที่เทศยาวมาก อย่างธรรมจักรกับวัตนสูตร เทศกับปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านี่ยาวมาก อาทิตตปริยายสูตร เทศกับพระเจดีย์นี่ยาวมาก ถ้าเทศกับคนธรรมดาธรรมดายังไม่ใช่อาจารย์คณาจารย์จะเทศสั้น อย่างเทศกับวัคลิวัคลิบุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นชื่อเห็นตถาคตแค่นี้ เห็นไหม อันนี้ก็เรียกธรรมขันธ์หนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นการเทศพระเจ้าใช้หลายแบบแล้วคนมี กำลังใจไม่เสมอกันมีความเข้าใจไม่เท่ากัน ทีนี้มาพวกเราเหล่าพุทธบริษัท ที่นั่งอยู่นี่ทั้งหมด ใครมีบารมีแก่กล้าขนาดไหนอาตมาก็ไม่ทราบ อย่างอาจารย์ลัคนาเนี่ย ไม่รู้แก่กล้าทางไหน นะ ใครเป็นทางคุยก็ได้นะ <laughs> ทีนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้สายกลางๆสายกลางวิธีปฏิบัติคือว่านักปฏิบัติทุกคนอันดับแรก ท่านแนะนำให้ใช้ลมหายใจเข้าออกก่อน อันนี้ทิ้งไม่ได้นะเป็นอาจารย์ใหญ่ ในกรรมฐาน40หรือในมหาติฐานสูตรก็ตาม ทั้งสองอย่างนี้ท่านกำหนดให้ใช้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นใหญ่ ขณะใดที่รู้ลมเข้ารู้ลมออกเวลานั้นจิตว่างจากนิวรณ์ นิวรณ์คือกิเลสหยาบที่ทำบรรยายถอยหลัง กั้นความดี ขณะใดที่รู้ลมเข้าลมออกเวลานั้นชื่อจิตมีสมาธิ หรือว่าขณะใดที่จิตรู้ลมเข้าลมออกชื่อว่าขณะนั้นจิตว่างจากกิเลส รู้ลมเข้ารู้ลมออก เราไม่คิดจะไปขโมยของใคร เราไม่คิดจะไปฆ่าใคร ไม่คิดจะแย่งความรักของใคร ไม่มีเวลาที่คิดโกหกใคร ไม่เวลาที่จะไปดื่มเหล้าสุราเมรัย ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกจิตจับโดยเฉพาะก็ว่างจากกิเลสหยาบ5ประการ คือกิเลสทั้งหมด ก็ถือว่าเวลานั้นจิตของเราเป็นบุญและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลมหายใจเขาออกกันความฟุ้งซ่านของจิต การเจริญกรรมฐานมีความสำคัญที่ต้องระงับความฟุ้งซ่าน แต่ว่าการระงับความฟุ้งซ่านต้องรู้กำลังของจิต ว่าตามธรรมดาจิตของเรามีสองสภาพ คนเดียวนะ และเวลาต่างกันบางเวลามันต้องการสงบ ถ้าจับลมหายใจเขาออกภาวนาควบกันมันจะทรงตัว มีการสงบสงัดดี แต่บางเวลาจิตมันต้องการคิด เวลานั้นจับลมหายใจเขาออกลมหายใจเขาออกนั้นต้องจับไปเรื่อยๆ แต่ว่าจิตจะไม่มีการทรงตัว รู้ลมเข้ารู้ลมออกแต่ไม่อยากคิด อันนี้ต้องปล่อยให้มันคิด ถ้าฝืนไม่ได้ฝืนจึงมีอาการกลุ้ม คิดก็คิดอยู่ในขอบเขตกรรมฐาน อย่างในกรรมฐาน40นี่มีอารมณ์ทรงตัวแค่11อย่าง ถ้ามีอารมณ์คิด29อย่าง ไปใช้กองใดกองหนึ่งก็ได้ใน29อย่างคิดกองไหนก็ได้ คิดตาม แล้วในมหาติฐานสูตรก็มีหลายสิบตอน แต่ว่ามีกำหนดรู้การทรงตัวอยู่ตอนเดียวคืออานาปานสติ นอกจากนั้นไปอารมณ์คิดหมด ฉะนั้นถ้าจิตมันต้องการคิดก็ห้ามมันคิด คิดยังไงดีอาจารย์นักนา นึกไม่ออกแล้ว เอาคิดง่ายๆดีกว่านะ คิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายดีไหม ชอบหรือตาย ไม่ชอบไหมก็ดีอ่ะ ก็คิดว่าชีวิตที่ต้องตายที่คิดถึงความเป็นจริงนะให้คิดตามความเป็นจริง ว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีทั้งโลกนี้ทั้งหมดมันต้องตาย เขาก็ตายเราก็ตายไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ไม่มีใครอยู่คู่กับโลก แต่โลกทั้งโลกในสักวันหนึ่งข้างหน้ามันอาจจะมีการสลายตัวเหมือนกัน เพราะมันผุมันพังไปทุกวัน ในเมื่อคนและสัตว์ทั้งหมดเกิดมาจะต้องตายเราก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ก็คิดต่อไป ว่าตายแล้วสูญหรือไม่สูญ แต่คณาจารย์ต่างๆเขาว่าสูญ ก็มีพระพุทธเจ้าองค์แต่ไม่ใช่องค์เดียวนะ ก็พราหมณ์บางพวกบอกไม่สูญ พวกพราหมณ์ก็ถือพรหม เขาต้องการไปเป็นพรหม พระพุทธเจ้าเราก็บอกไม่สูญเหมือนกัน ท่านบอกว่าคนเราถ้าตายไปแล้วขณะจะตาย ขณะนั้นถ้าจิตจับสิ่งที่เป็นกุศล ถึงแม้ว่าจะมีบาปมาในการก่อนมากสักเท่าไรก็ตามที แต่ว่าก่อนจะตายจิตจับบุญอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ อย่างยิ่งรู้ลมหายใจเขาออก อันนี้ก็เป็นบุญใหญ่ หรือว่าภาวนาว่าพุทโธหรือนามะพะทะก็ตามสมาระหังก็ตามเหมือนกันหมดอะไรก็ได้ หรือว่าไม่คิดถึงกรรมฐาน คิดว่าเราเคยใส่บาตร เราเคยบูชาพระ เราเคยให้ทานเราเคยฟังเทศน์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าอารมณ์มาจับอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นบาปจะเข้าแทรกจิตไม่ได้เลย บุญเข้าขวาง เมื่อบุญเข้าขวางแล้วเวลานั้นตายก็จิตออกจากร่างก็ไปสวรรค์ก่อน เห็นไหม แล้วก็อย่าลืมนะถ้าบุญหมดลงนรกใหม่ ที่ถ้าหากว่าเราในสมัยนี้ ถ้าคนทุกคนมีความไม่ฉลาดมากเกินไป ไม่ฉลาดมากเกินไปเขาเรียกว่าโง่นะ จำให้ดีนะ ต้องฉลาดพอดี ไม่ฉลาดมากเกินไปก็ตั้งใจโดยเฉพาะมันจะไปได้หรือไม่ได้ก็ตามใจมัน เราทำบุญทุกอย่างตั้งใจไว้จุดเดียวคือนิพพาน เราบูชาพระก็ปรารถนานิพพาน เราใส่บาตรก็ปรารถนานิพพาน เราสวดมนต์ก็ปรารถนานิพพาน เราให้ทานแล้วก็หวังนิพพาน เราจะเดินกรรมฐานแล้วก็หวังนิพพานจิตจับไว้จุดเดียวว่าถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานจุดเดียว แต่ที่ถ้าบังเอิญบุญเราอ่อน เราตายจริงมันไปนิพพานไม่ได้ ไปได้แค่สวรรค์หรือพรหมโลก ก็ไม่ใช่ของหนักใจ เพราะว่าในกัปนี้ยังมีพระเจ้าอีกองค์หนึ่งที่จะมาเร็วๆนี้คือพระอภิอาริยเมตไตร อีกไม่นาน เราเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหมไม่กี่ปีนัก ท่านก็อุบัติขึ้นมาในโลก ขณะที่เราเป็นเทวดาหรือเป็นนางฟ้าหรือเป็นพรหม มีโอกาสฟังเทศน์มากกว่ามนุษย์ เพราะว่าเทวดานางฟ้าหรือพรหมนี่ไม่มีงาน ไม่ต้องหุงข้าวกินไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องถ่ายอุจจาระไม่ต้องถ่ายปัสสาวะ ไม่ต้องเอามุ้งมากันยุงอะไรนะทุกอย่างใช่ไหม ไม่มีความแก่ความเฒ่าไม่มีอะไรทั้งหมด เขามีแต่ความสุข เวลาที่เขาจะฟังเทศก็มีมาก แล้วถ้าพระเจ้าเทศถึงเรื่องอะไรถึงเรื่องนรกเขาก็มองเห็นนรก เทศถึงมนุษย์เขาก็มองเห็นมนุษย์ มนุษย์เกิดไม่กี่วันก็ตายเพราะเขายังไม่ตาย อย่างเทวดาชั้นดาวดึงส์นางฟ้าชั้นดาวดึงส์นี่100 ปีของเขาเป็น1 วันของเรา เขาเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าชั้นดาวดึงส์ไม่ถึงครึ่งวันแล้วจะเลือกครึ่งวันพอดี เราก็อายุเข้าไป50 ปีแล้วใช่ไหม ไม่ทันเต็มไปของเขาเราก็ตายเขาก็จะมองเห็นว่าการเป็นมนุษย์เป็นของไม่แน่นอน ความตายมีง่ายๆเกิดมาประเดี๋ยวเดียวก็ตาย ถ้ายิ่งเป็นชั้นยามาอย่างแล้วก็เลย ชั้นยามานี่อายุของเขา200 ปีของเราเป็น1 วันของเขา ใช่ไหม ชั้นดุสิต400 ปีของเราเป็น1 วันของเขา ใหญ่ไหม เนี่ย แล้วก็มีอายุมากอายุไขมาก ตรงความถ้าเราไปเกิดเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าเป็นพรหม ฟังเทศจากพระศรีอานจบเดียวอาศัยที่จิตใจตั้งไว้เพื่อนิพพาน อย่างน้อยที่สุดท่านที่ไม่เป็นพระโสดาบันจะได้เป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันก่อนตายอันนี้ไม่ต้องห่วงละ ฟังเทศจบเดียวก็เป็นพระอรหันต์เลยมีหวังนิพพานแน่นอน ตอนนี้วิธีปฏิบัติเราจะปฏิบัติยังไง ในเมื่อเราเองทุกคนต่างคนต่างก็มีบาป และเวลาจะตายเนี่ยเจ้าบาปกับบุญทั้งสองประการจะมาชิงกันเข้าสนองใจ หมายความว่าถ้าเรานึกถึงบาปบาปจะเกาะติด ไม่ยอมปล่อย มันจะดึงลงอบายภูมิ ถ้าเรานึกถึงบุญก่อนบุญก็จะเกาะติดบาปเข้าไม่ได้เหมือนกัน เมื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเข้าอีกอย่างหนึ่งก็เข้าไม่ได้ และวิธีป้องกันก็มีว่าตามที่พระเจ้าทรงสอน ท่านบอกขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือบาปที่ทำมาแล้วในกาลก่อนอย่าตามนึกถึง ปล่อยทิ้งมันไปเลย คิดอย่างเดียวเราเคยทำบุญอะไรบ้าง นะ ยังเคยใส่บาตร เคยบูชาพระ เคยสวดมนต์เคยฟังเทศน์อย่างเคยให้ทานอย่างนี้เป็นต้น ตามนึกถึงไม่โดยเฉพาะ จิตมันก็จะมีอารมณ์ชินเฉพาะบุญ มันก็จะห่างเหินกับบาปแต่นี้ทั้งๆที่รู้ว่าบาปมันเป็นของไม่ดี เราคิดว่าจะไม่ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้า เราคิดว่าจะไม่ละเมิดบางทีก็เผลอไปละเมิดเข้า เมื่อละเมิดเข้าแล้วก็ตกใจเมื่อตกใจก็ทิ้งมันใหม่ ไม่ตามนึกถึงมันนึกถึงบุญต่อไป วิธีที่พระเจ้าทรงแนะนำง่ายๆนึกถึงบุญคือว่าให้ภาวนาถึงพุทธานุสติกรรมฐาน ที่ใช้คำว่าพุทโธ แต่ว่าคำภาวนานี้อย่างใดก็ได้นะ ขณะที่ก่อนที่เราจะภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน เพราะว่าคำสอนทั้งหมดเป็นของพระพุทธเจ้า จะภาวนาพุทโธก็ได้สัมมาอรหังได้อิติสุคโตก็ได้ละมะวะทะก็ได้ตามใจชอบ แต่จิตของเราก่อนจะภาวนาน้อมนึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ เวลานั้นชื่อเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระเจ้าเป็นอารมณ์ นี่การที่พระพุทธเจ้าแนะนำให้ทุกคนนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะว่าพระพุทธเจ้ามีกำลังสูงมาก ปุญญาธิการมาก แม้แต่คนที่มีบาปมากๆแค่นึกถึงพระองค์อย่างเดียวโดยไม่มีความเคารพมาก่อน ก็ยังสามารถปณิพานได้ ตัวอย่างอาจารย์จะนึกถึงคุณชัยนรงค์จะลืมขอโทษแกล้งลืมชื่อ <laughs> ตัวอย่างสุปติติตาเทพบุตร สุปติติตาเทพบุตรคนนี้ตั้งแต่เกิดมายันตาย ไม่เคยแม้แต่ยกมือไหว้พระพุทธเจ้า ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ไม่เคยเคารพอะไรทั้งหมด ความชั่วน่ะมีความดีไม่ปรากฏมีแต่ความชั่วอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าประการ ครบถ้วน ไอ้คำว่าครบนี่ไม่ใช่เหลือครบแล้วขาดครบ ใช่ไหม ขาดไม่เหลือ ศีลห้าก็ขาดด้วยฝ่ายธรรมะก็ขาด อย่างเวลาใครที่เขาทำบุญสุนทานกัน เห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเป็นต้น แกล้งขัดขวางคนที่เขาทำบุญ เวลาใกล้จะตายเข้ามาจริงๆเกิดทุกขเวทนาหนัก ก็มองดูทรัพย์สมบัติ มองดูภรรยามองดูลูกผู้หญิงลูกผู้ชายข้าทาสหญิงชายเขานั่งล้อมอยู่ ก็นึกในใจว่าคนทุกคนนี่เขามีความห่วงใยในเรา แต่ก็ไม่มีใครเลยที่สามารถจะระงับทุกขเวทนาของเราได้ อาการเจ็บปวดอืดเสียดเวลานี้มันมีแต่เราผู้เดียว ทุกคนเขาสงสารเราเขาก็ช่วยเราไม่ได้ นี่เวลานี้เราต้องการใครบ้างที่จะช่วยเรา นึกไปนึกมานึกมานึกไปก็คิดไม่ออก ไปนึกได้ว่าเขาลือก็ว่าพระสมณะโคดมคือพระเจ้าของเรา พระองค์มีพระเมตตาไม่เลือกว่าคนใดไม่ว่าใครท่านก็สงเคราะห์ ท่านมีเมตตามาก เวลานั้นจึงตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้า ว่าขอ พระสมณะโคดมจงมาที่นี่ จงสงเคราะห์ข้าพเจ้าหายจากโรคภัยไข้เจ็บจากทุกขเวทนา ในขณะที่เขานึกถึงพระพุทธเจ้านั่นเอง ก็ตายในเวลานั้น ในเมื่อตายจากเวลานั้นแล้ว ก็ไปอาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอย่างเดียวนะมือมันยกมือไหว้นะมือยกไม่ขึ้นนะนึกอย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้นึกจะมาบูชา นึกใช้ให้มาสงเคราะห์รักษาหายโรค ตายจากความเป็นคนเวลานั้นไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานทองคำเป็นที่อยู่มีนางฟ้า 1,000 เป็นบริวาร นี่แค่นึกถึงพระเจ้าแล้วไม่เคยเคารพมาก่อนนะ หรือว่าตามที่อาจารย์กะหัวกับพราหมณ์ถามพระเจ้าพระสมณะโคดม คนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์มีไหม พระเจ้าก็ตอบว่าสมณะดูก่อนพราหมณ์ คนนี้นึกถึงชื่อเราอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศน์ ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกฏ นี่สุปฏิทิตาเทพบุตรก็เช่นเดียวกัน อาศัยที่นึกถึงพระพุทธเจ้าความจริงเขาไม่นึกถึงความเคารพนะ เขานึกให้มารักษาโรคเขา แต่บังเอิญบุญญาธิการพระเจ้ามากที่บาลีกล่าวว่าพุทโธอัปปมาโน คุณของพระเจ้าหาประมาณไม่ได้ จึงไปเห็นเขาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก แต่ว่าอาศัยที่เขามีบุญใหญ่ แต่ว่ากำลังบุญน้อยปริมาณของบุญน้อย บุญที่นึกถึงพระพุทธเจ้ามีค่าสูงสุด แต่ว่ากำลังมีเวลานิดเดียว ช่วงเวลาที่เขานึกเวลาไม่นานก็ตาย ฉะนั้นการเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก จึงเป็นเทวดาที่มีอายุไม่เต็มอายุไข นั่นหมายความอายุไขเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย มีอายุ1,000 ปีทิพย์ นับปีนะ100 ปีของเราเป็น1 วัน30 วันเป็น1 เดือน12 เดือนเป็น1 ปี ถ้า1,000 ปีทิพย์ไม่กี่ปีของเรา อายุไม่เต็มอายุไข เวลานั้นเป็นเวลาที่ใกล้เขาจะต้องจุติลงมาเกิด ก็เป็นเวลาพอดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไปเทศโปรดพุทธมารดาพอดี ขณะที่พระเจ้ากำลังเทศอยู่ก็มีเทวดาองค์หนึ่ง มีนามว่าอากาศจารีเทพบุตร เธอฟังเทศประเดี๋ยวหนึ่งเธอก็หอกไป คำว่าอากาศจารีเนี่ยไม่ใช่ชื่อไม่ชื่อจริง เป็นแค่ชื่อจันจริยาเหาะไปที่ประกาศ ว่าพ่อเอ้ยแม่เอ้ยก็อยู่วิมานนี้เวลานี้พระเจ้ามาโปรดแล้วไปฟังเทศกันไปต่อบุญบารมี ประกาศทั่วไปเทวดาต่างๆได้ทราบต่างคนก็ต่างมานางฟ้าก็มากัน ก็ไปพบวิมานหลังหนึ่ง มีสภาพเศร้าหมองตามธรรมดาเทวดาจะต้องจุติหนึ่งวิมานเศร้าหมอง สองเครื่องทิพย์เศร้าหมอง สามมีเหงื่อไหลจากรักแร้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สี่หมดบุญห้าหมดอาหาร ก็สังเกตดูว่าวิมานเศร้าหมองก็ทราบว่าเทวดานี้จะต้องจุติภายใน7 วัน พระเจ้าร้องตะโกนถามว่าใครเป็นเจ้าของวิมานนี้ แกจะตายภายใน7 วันทำไมไม่ไปฟังเทศสร้างสมบารมีต่อ สุปติติตาเทพบุตรเพลินไปด้วยความเป็นทิพย์ ก็ได้ยินเสียงก็ตกใจ มองดูตัวเองเห็นเครื่องทิพย์เศร้าหมอง เห็นเหงื่อไหลจากรักแร้แน่ใจต้องตายแน่ และเมื่อเขาคิดว่าเขาต้องตายแน่ก็อยากจะทราบต่อไปด้วยอารมณ์เป็นทิพย์ ว่าถ้าตายจากความเป็นเทวดาเราจะไปไหน ก็ทราบด้วยกำลังใจที่เป็นทิพย์ว่าถ้าตายจากเทวดาแล้วเราต้องลงนรกอันดับแรกลงอเวจีมหานรก เพราะอาศัยฆ่าสัตว์เป็นอจินตกรรม ขโมยเขาเป็นอจินตกรรม เป็นชู้ลูกเขาเมียเขาเป็นอจินตกรรม โกหกเป็นอจินตกรรมดื่มสุราเมรัยเป็นอจินตกรรม ดีไหมใจลง ดีก็ไปนะ ไปไหม อ้าวนึกจะไปโถ สาเตือน แต่ต่อมาก็แกก็ตกนรกทุกขุม นรก8 ขุมตกหมดบริวารขุมทั้ง4 ขุมตกหมด ยมโลกียนรกอีก10 ขุมหมด เปรต12จำพวกหมด สัตว์เดรัจฉานทุกประเภทที่ฆ่าเขามาแล้วเท่าไหร่ ตายเป็นสัตว์ประเภทนั้นตามจำนวนที่ฆ่าเขาไว้ เห็นไหมดีไหมดีนะ แล้วต่อจากนั้นไปก็เกิดเป็นสัตว์พิเศษ เป็นแร้ง500 ชาติเป็นพิเศษ เป็นหมาบ้า500 ชาติ แล้วก็ มาเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนหูหนวก500ชาติ ตาบอด500ชาติ เป็นง่อย500ชาติ ดีไหม แต่ที่เธอก็ทนเพราะอะไร ให้เกิดเป็นคนหูหนวก500ชาติเนี่ยเวลาที่เขาฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่ เธอก็สนทนาธรรมอยู่ ส่งเสียงกลบเสียงธรรม อย่างนี้เขาหูหนวก500ชาติ ตาบอด500ชาติเขาทำบุญทำกุศลก็อยู่เห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น เป็นคนบ้า500ชาติเพราะอาศัยการดื่มสุราเมรัย เป็นคนง่อย500ชาติเพราะอาศัยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เศษของกรรมนะ จึงจะมาเป็นคนปกตินานไหลไม่รู้กี่กัปนับกัปไม่ถ้วนแล้วนะ ในเมื่อรู้ตัวแบบนี้แล้วก็แทนที่เหงื่อจะไหลแค่รักแร้เนี่ยมันเลยไหลท่วมตัว ใช่ไหม ก็บอกอาการสจารีบอกเพื่อนเอ๋ยช่วยด้วย เราถ้าตายแย่แล้ว ถ้าการสจารีก็บอกว่าแกก็แค่เป็นเทวดาฉันก็เทวดาช่วยไม่ได้หรอก คนที่จะช่วยได้ที่มีคนเดียวคือนายของเราคือพระอินทร์ ก็พากันไปหาพระอินทร์ พระอินทร์บอกฉันเป็นนายเธอเธอว่าฉันก็เป็นเทวดาเหมือนกันช่วยไม่ได้ ก็บอกว่ามีองค์เดียวที่จะช่วยได้หรือไม่ได้คือพระพุทธเจ้าถ้าพระเจ้าอีกองค์นึงช่วยไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยได้ ก็พากันไปหาพระพุทธเจ้า พระอินทร์ก็กราบทูลความเป็นมาให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าพิจารณาว่าถ้าตถาคตเทศอภิธรรม จะมีผลกับเทวดาองค์นี้ไหมก็ทราบว่าถ้าเทศอภิธรรมไม่มีผลแน่ เธอจงจุติลงอเวจีตอนที่แล้วมา ทางนั้นก็เทศอะไรดีถ้าถึงทราบว่าถ้าเทศอุณหสุชัยสูตร จะเป็นที่ชอบใจของเทวดาองค์นี้ ท่านจึงเทศอุณหสุชัยสูตรพอจบ สุปติฏฐิตเทพบุตรก็ บรรลุพระโสดาบันทันทีเห็นไหม นี่เป็นว่าคนที่ไม่เคยทำบุญเลย สร้างแต่ความชั่วอย่างเดียว ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่นั่นเขานึกถึงนิดเดียว เขาก็มีเวลาเป็นเทวดาน้อยแต่เป็นโสดาบัน ในเมื่อเป็นโสดาบันเรื่องบาปต่างๆก็ยกยอดกันไป หมายความบาปไม่มีโอกาสจะดึงให้ลงอบายภูมิต่อไปอีก จะมีการเวียนว่ายแต่เกิดแค่มนุษย์กับเทวดาหรือพรหม ไม่กี่ชาติก็ไปนิพพาน และสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน วันนี้เราพูดกันเรื่องกันนรกแบบง่ายๆนั่นคืออย่างขอให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้ อย่างท่านที่ได้มโนยิทธิ ภาวนาวนะมะวะทะนี่ไม่พ้นพระพุทธเจ้านะ เราไปถึงพระเจ้าเองใช้ได้ดีมาก ท่านที่ไม่ได้มโนยิทธิก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้คือภาวนาพุทโธ เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธ เวลาให้ใจออกนึกว่าโธ ถ้าอยู่ใกล้พระพุทธรูปให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ ภาวนาไปด้วยนึกถึงภาพพระถึงภาพท่านด้วย ถึงว่าการภาวนานั้นจะใช้เวลาไม่นานก็ไม่เป็นไร ทำให้เป็นอาจินตกรรม อย่างน้อยที่สุดก่อนจะหลับภาวนาพุทโธสัก10 ครั้ง ตื่นขึ้นมาใหม่ๆภาวนาพุทโธสัก10 ครั้งเอาแค่นี้พอ อย่างนี้ทุกวันต่อไปแต่อารมณ์มันชินสมาธิมันสูงขึ้นก็จะมากกว่านั้น ต่อไปถ้ามากกว่าภาวนาแค่สบาย ภาวนาไปภาวนาไปพอเลิกพอจิตเริ่มวุ่นวายจะกระสับกระส่ายแล้วก็เลิกเสีย ถ้าทำอย่างนี้จิตจะชินในคำว่าพุทโธคือชื่อพระพุทธเจ้า ถ้าเวลาก่อนที่ท่านจะตาย ท่านจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าก่อนแล้วไปสวรรค์ก่อนอรบรรดาพระพุทธบริษัททั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาพอดี ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน